นังที่ค่อนข้างจะตีแผ่ค่อนข้างที่จะเสียดสีสังคมและก็ให้แง่คิดมากๆครับมีความกดดันในเรื่องค่อนข้างที่จะสูงนะครับถ้าทุกคนกินของที่ตัวเองเลือกแค่คนละหนึ่งอย่าง คุกนี้ทุกคนจะรอดครับ สวัสดีครับอยู่กับผมยนกรสตูดิโออีกแล้วนะครับกับช่วง Netflix Review ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมารีวิวหนังเรื่อง The Platform ครับ เรื่องนี้ต้องบอกว่าผมค่อนข้างให้ความสนใจกับบทแล้วก็เอ่อต้องเรียกว่าไงอ่ะสิ่งที่หนังพยายามจะสื่อตั้งแต่อ่านเรื่องย่อเลยครับ ก็ก่อนรีวิวนะครับต้องบอกว่าการรีวิวจะมีการ spoil เนื้อหาและเปิดเผยเนื้อเรื่องครับใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่าไม่อยากฟัง spoil ก็ปิดคลิปไปก่อนได้นะครับหรือใครที่อยากจะฟังความรู้สึกแล้วก็การเปิดเผยในเรื่องเล็กน้อยนะครับก็มาฟังคลิปนี้ก่อนได้เพื่อการเข้าใจในการดูหนังเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ หนังเรื่อง The Platform ครับเล่าถึงคุกคุกหนึ่ง ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับว่าคุกนี้เป็นสี่เหลี่ยมครับ แล้วตรงกลางของสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะมีรู รูตรงกลางยาวลงไปเลยนะครับและคุกก็จะมีหลายชั้นมากๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไล่ลงไปยาวเลยครับ ซึ่งคุกนี้นะครับจะมีการส่งอาหารที่แปลกใหม่มากๆเรียกได้ว่า Delivery ถึงตัวถึงห้องขังเลยครับแต่ว่า อาหารนะครับจะค่อยๆส่งจากชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามลงมาเรื่อยๆครับ เท่ากับว่าคนชั้นล่างนะครับจะกินของเหลือจากคนชั้นบน เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ผมสนใจมากๆและก็นี่ก็คือเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้ครับเรามาพูดถึงความรู้สึกหลังจากรับชมนะครับเรื่องนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นหนังที่ค่อนข้างจะตีแผ่ค่อนข้างที่จะเสียดสีสังคมและก็ให้แง่คิดมากๆซึ่งไอ้แง่คิดเนี่ยหรือการตีแผ่สังคมเนี่ยมันก็กระจายไปได้หลายอย่างเลยครับทุกคนจะพูดถึงการเมืองชนชั้นหรือว่าจะเป็นระบอบพระมหากษัตริย์ก็เคยมีนะครับที่ผมอ่านเจอนะครับ แต่วันนี้ที่ผมจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยผมขอพูดถึงชนชั้นแล้วกัน จั่วหัวไว้ก่อนว่าจะพูดถึงเรื่องชนชั้นนะครับเรามาพูดถึงความรู้สึกแบบเรียบๆก่อนเลยว่าดูหนังเรื่องนี้จบแล้วมันเป็นยังไงนะครับต้องบอกว่าดูตอนกินข้าวไม่ได้ครับเรื่องนี้อาหารที่ลงมาจากชั้นบนเนี่ยชั้นบนมันก็ดูดีฮะแต่พอลงมาชั้นล่างเนี่ยมันแย่มากๆครับใครที่ดูหนังไปกินข้าวไปเนี่ยมีพุ่งแน่นอนครับ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจและก็ต้องพูดถึงก็คือหนังเนี่ยมันให้อารมณ์และบรรยากาศที่แปลกใหม่ครับมีความกดดันในเรื่องค่อนข้างที่จะสูงนะครับ และหลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าเรื่องนี้ใครที่ชอบก็จะชอบไปเลยครับส่วนใครที่ไม่ชอบเนี่ยคือเรื่องนี้ไม่ work เลยครับดังนั้นเรื่องนี้เหมาะกับคนที่ชอบหนังที่เกี่ยวกับการเสียดสีสังคมให้แง่คิดหรือว่าให้สิ่งที่เราไปคิดต่อได้ครับ เรามาพูดถึงเรื่องของชนชั้นและก็การทำงานของไอ้คุกนี้เลยแล้วกันนะครับ คุกนี้ครับจะส่งอาหารลงมาเรื่อยๆครับ โดยอาหารเนี่ยคือเราต้องกินเลยนะฮะใครที่เก็บอาหารชิ้นนี้เอาไว้ ห้องนั้นจะไม่ร้อน ถ้าไม่ร้อนนี่คือเย็นไปเลย เย็นจนแข็งตายหรือร้อนจนละลายหายไปเลยฮะ คือเขาจะมีคนคุมคุกนี้ครับ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจที่ได้จากเรื่องนี้นะครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปตอนที่เรากำลังดูเรื่องนี้นะครับ เขาจะบอกว่าทุกคนที่เข้ามาในคุกแห่งนี้นะครับ มีสิทธิ์เลือกอาหารได้หนึ่งอย่าง นั่นแหละครับ ทุกคนก็จะเลือกอาหารที่ตัวเองชอบมา แล้วคนคุมเนี่ย คนคุมคุกแห่งนี้นะครับ ก็จะสร้างอาหารที่ดีที่สุด ที่มันเป๊ะ ที่มันแบบโห perfect ที่สุด เท่าที่จะทำได้มาให้ในคุกนี้นะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละครับ มันจะส่งแต่ชั้นบนลงมาชั้นล่างครับ คือถ้ามองย้อนกลับไปในคุกนี้นะครับ ทุกคนที่อยู่ชั้นบนเนี่ย โอ้โห เขาจะกิน กินของที่ดีที่สุดเท่าที่จะกินได้ กินไวน์ กินทุกอย่าง แล้วมันก็จะเป็นของเหลือ ของเหลือ ของเหลือ ลงไปเรื่อยๆ จนชั้นล่างสุด ล่างแล้วล่างอีก ทำให้คนที่เขาอยู่ด้านใต้เนี่ย ใต้พื้นนะฮะ ชั้นล่างๆเนี่ย ก็จะอดตายกันครับ เพราะทุกคนเนี่ยกิน กินมั่ว กินเท่าที่ตัวเองจะกิน กินได้ กินเยอะมากๆครับ แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปอีกทีนึงครับ ถ้าทุกคนกินของที่ตัวเองเลือกแค่คนละหนึ่งอย่าง คุกนี้ทุกคนจะรอดครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ชีวิตนะฮะไม่ได้สวยหรูฮะ ตัวละครทุกตัวมี character ที่ต้องบอกว่าจัดจ้านมากๆ ในคุกคุกหนึ่งจะมีคนสองคนนะครับ เป็น buddy กันอยู่คนละฝั่งกัน ขอยกตัวอย่างอย่างตาลุงนะ ผมขอเรียกตาลุงแล้วกัน ที่อยู่กับพระเอกในตอนแรกนะครับ เขาเนี่ยเป็นคนที่ต้องเรียกว่ายังไงดี เขากินเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด เขาเคยคุกนี้นะครับ ระบบการทำงานคือในทุกๆเดือนหรือแล้วแต่เวลาครับ คือเขาจะสลับคนไปหลายๆชั้น สลับไปสลับมา อยู่ชั้นหนึ่งมีโอกาสไปชั้นสองร้อย อยู่ชั้นสองร้อยมีโอกาสไปชั้นหนึ่งร้อย ชั้นเจ็ด ชั้นห้า ซึ่งไอ้คนที่อยู่กับพระเอกมาเนี่ยครับ เขาเคยลงไปจุดที่ต่ำมากๆ ซึ่งเขารอดมาได้ครับ ทั้งๆที่ชั้นล่างเนี่ยไม่น่าจะมีอาหารเหลืออยู่ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าไอ้ก่อนที่พระเอกจะเข้ามาเนี่ยเขาฆ่าเพื่อนเขากินไปหรือเปล่า คือเหมือนทุกคนอยู่เพื่อเอาตัวรอด ทุกคนทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเอาตัวรอดครับ คนชั้นบนก็มีความสุข คนชั้นล่างนี่กินของเหลือหรือแบบอยู่ประทังชีวิตไม่รู้ว่าวันหนึ่งอยู่ชั้นสองร้อยแล้วจะตื่นมาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหรือเปล่า อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือคนที่เข้าไปในคุกแห่งนี้นะฮะ สามารถเลือกของติดตัวเข้าไปได้หนึ่งอย่างครับ อย่างพระเอกเนี่ย โอ้โห เข้าไปไม่รู้อะไรเลยฮะ เลือกหนังสือเข้าไปฮะ ไอ้ตะลุง ตะลุงที่ไปกับพระเอกฮะ เลือกมีดมาฮะ โอ้โห วันหนึ่งมันฉอกกันพระเอกจะเอาหนังสือฟาดโป๊ะโป๊ะโป๊ะ ตายดิฮะ คือไอ้ของที่เอาเข้าไปคนละชิ้นเนี่ย มันค่อนข้างที่จะสร้าง character ของตัวละครได้อย่างชัดเจนมากๆ ว่าพระเอกเนี่ยเป็นยังไง หรือคนแต่ละคนมันเป็นยังไงนะครับ โดยรวมของเรื่องนี้ครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะให้แง่คิดที่ดีในหลายๆด้านเลย ถ้าใครที่ได้รับชมแบบตัวเต็มของเรื่องเนี่ย แน่นอนว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะตีความไม่เหมือนกัน ในความคิดแต่ละคนก็จะแตกแยกออกไปครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเลยที่เราดูไปแล้วพอดูจบเนี่ยจะให้เราคิดต่อครับ ไม่ใช่เรื่องที่จบโดยสมบูรณ์ ไม่ได้จบแบบที่มันจบแล้วแล้วจบเลยครับ เป็นเรื่องที่จบแล้วทำให้เราคิดได้ในหลาย ๆ ทางครับ หรือว่าคิดในมุมมองที่แปลกแตกต่างกันออกไปครับ โดยรวมของหนังเรื่อง The Platform ครับ ผมอยากแนะนำเรื่องนี้ให้หลาย ๆ คนดูนะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง ให้แง่คิดที่น่าสนใจ แล้วก็หลาย ๆ คนน่าจะลองเปิดใจรับชมหนังแนวนี้ดูบ้างครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะชอบเรื่องนี้ครับ วันนี้นะครับยานกรสตูดิโอขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ และกด Subscribe ด้วย เพื่อติดตามผลงานต่อไปด้วยนะครับ